風が呼んでるぜ、俺を呼んでるぜ。走れ走れどこまでも力の限り。赤い太陽が俺を待ってるぜ。進め進め男なら負けちゃいけない。俺はいつでも燃えてるのさ。可愛い子にはすぐにメロメロ。虫歯になったら涙ボロボロ。そんな俺でも熱く熱くなれば、来た来た来たたターボでぶっつん。みんな遅れるな、俺についてこい。飛ばせ飛ばせ猛烈に心が叫ぶ。俺は勇者ラムネス。
ハラハラワールドでは世界を征服しようと企む。
รุมาเกะที่กำลังรอให้เทพอสูรโกบุริคิฟื้นคืนชีพขึ้นมาและจะยึดครองโลกทั้งโลกเป็นของตนผมต้องยับยั้งมันโดยต้องตามหาหุ่นอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งแปดมาให้ได้ก็เลยต้องออกเดินทางไปกับพวกมิลค์เพื่อตามหาหุ่นเหล่านั้นตอนนี้ผมเจอแล้วหนึ่งตัวคือเซรอมต้องหาที่เหลืออีกหกตัวเท่านั้นแหละครับแม่ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้น สุดๆเลยล่ะครับ จะบอกให้ตื่นเต้นจริงๆเลยครับเสนอตอนหลงทางในพีระมิดวงกต
ต่อไปก็ทางขวานะจ๊ะ
ขวานะ แม่ยังกับเล่นเกมเขาวงกตอยู่เลยนั่นเนี่ย
ท่านพี่ต่อไปทางไหนอะ
เออ รู้สึกว่าจะเป็นเออ
โถ่เอ้ยจะให้เลี้ยวทางไหนเล่า
อย่าใจร้อนนะสิจ๊ะพี่ว่าต้องเป็นทางเออทางขวาจ้ะ
ทางขวานะนี่ ยาย เอ้ย ทีหลังบอกให้เลี้ยวนะบอกให้ไปเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
เออ
แหมมิวเนี่ยใจร้อนจริงเชียวพี่กำลังพยายามหามีราปิดที่ใหญ่ที่สุดอยู่นั่นเนี่ย
ไหนยายคว่ำ อะไรนะ
ปัดท่าแล้วก็ไม่บอกแต่แรกตกลงนี่เรากำลังหามีราปิดที่ใหญ่ที่สุดกันอยู่ใช่หรือเปล่าเล่า เอาละนั่นไงเจอแล้ว
อ้าวแหมบางทีเราก็เจอง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ยนึกไม่ถึงเลยล่ะ
ยังจะมาพูดอีกนะมัวแต่ต้วมเตี้ยมอย่างนั้นแหละเมื่อไหร่จะเจอแล้ว
อ้าวงั้นแหละจ๊ะ
ก็นั่นน่ะสิ
นี่คงเป็นทางเข้านะจ๊ะ
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นสุดๆแล้วล่ะจะบอกให้เอาละลุยกันเลย
ไปเลยไปเลย
อืมดาไซเดอร์
ตายอ๋อโอ้โอ้
เลสกา
อะหนึ่งอะสองอะหนึ่งอะสองอะอะอะโอ้โอ้ไว้ตายแล้วอย่าเรียกกระทันหันอย่างนี้สิคะ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไม
ลงโทษมันซะก่อนเลยดีไหมเนี่ย
ไม่ดีครับไม่ดีอย่าเลยขอรับอย่าเลย
อย่าลงโทษเลยนะคะ
รามูเนสตอนนี้อยู่ที่มีราปิดแล้ว
มีลาปิดเหรอครับถ้าอย่างนั้นก็พีระมิดที่กลับหัวน่ะสิใช่ไหม
ใช่แล้วพวกมันเพิ่งจะเข้าไปในมีราปิดที่ใหญ่ที่สุดพวกแกต้องไปจัดการมันเดี๋ยวนี้แล้วเข้า
ขอรับ
เหมือนกับทางวงกตจริงๆเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เหมือนหรอกนี่แหละทางวงกตของจริงเลยล่ะ
อ่านะไม่ต้องเถียงกันรู้ไหมว่าทางวงกตเนี่ยฉันชำนาญที่สุดเลยนะจะบอกให้ทางนี้นี่ตามมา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 เลยตามมาเลยเชื่อเหอะ ไม่หลงหรอกตามมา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 
ตามอยู่แล้วนะ
ทางนี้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 
ทางนี้ทางไหน รามูเนสเนี่ยบางทีก็เก่งเหมือนกันนะ
ฉันดูนายผิดไปจริงๆเลยนะรามูเนส
ปลื้ม
แต่ว่ารามูเนสนายรู้แล้วเหรอว่าเรากำลังจะไปที่ไหนกันน่ะฮะ
แกเจี๊ยบจะถามอย่างนี้ที่ที่จะไปเหรอไม่รู้หรอก
ลามูเนสมาท่อถ้างั้นที่นำทางมาตลอดทางนี่ก็มั่วทั้งนั้นเลยใช่หรือเปล่าล่ะ
คือฉันคิดว่าน่าจะใช่ทางนี้ก็เลยพามา
อย่านึกว่าทางวงกตเป็นของกล้วยกล้วยนะ
เอ๊ะ อุ้ย ลุงรูปหล่อเป็นใครเหรอ
อ๋อฉันชื่อรับกินเป็นคนดีไม่ต้องกลัวหรอก
เออ จับมือ
โอ้ยไม่ใช่เงินต่างหากละเงินน่ะถ้าจะให้นำทางในนี้ก็เอาเงินมาก่อนสิแล้วเข้าฉันต้องการเงิน
น่าเลือกเป็นบ้าเลยลุงคนนี้
แต่ว่าแค่จ่ายเงินก็พอใช่ไหม
ใช่แล้วฉันนะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางในนี้มากที่สุดเลยนะจะบอกให้รู้หมดทุกทางเลยล่ะ อ๋อขอบคุณที่ใช้บริการ แหมเออยังยังมีทางอยู่ทางหนึ่งนะแต่ฉันไม่รู้อะ
ทางนึงหรือทางไหนอะ
คือใช่ทางออกเท่านั้นละที่ฉันไม่รู้อะ เอาละรีบไปกันดีกว่านะ
พวกเรากำลังตามหาหุ่นอัศวินผู้พิทักษ์อยู่น่ะอยู่ในมิราปิสนี่หรือเปล่าลุง
เอ๊ หรือว่าจะเป็นหุ่นในตำนานที่อยู่ในห้องใจกลางมิราปิสที่เขาร่ำลือกันน่ะอาจจะใช่ก็ได้นะเออ
หุ่นที่อยู่ในห้องใจกลางเหรอ
ข้างหน้าเนี่ยมีตลาดนัดวงกฏด้วยนะ
หาในนี้นะมีตลาดด้วย
ใช่แล้ว
ฉันอยากซื้อของฝากจังเลย
ฉันด้วยฉันด้วยไป
ที่นี่ขายถูกๆจ้า ขายถูกๆเชิญที่นี่จ้า
ตอนนี้ฉันรู้สึกงงสุดๆเลยฮะ
เอาก็พวกที่หลงทางอยู่ในวงกฏมารวมกลุ่มกันไงเล่าเนี่ยพวกนี้ทั้งนั้นล่ะ
ฉันอยากกินเค้กจังเลยอ่ะ
โอ้ยโถของพันนั้นมันจะมีได้ยังไงเล่านางหนูของที่พวกนี้หามาได้ก็มีพวกนี้แหละเนี่ย
เยอะ
ยินดีด้วยนะคะ
เอ๊ะ ยินดีเรื่องอะไร
คุณคือคนที่หลงทางในทางวงกฏเป็นคนที่หนึ่งหมื่นพอดีเลยค่ะ
หา
นี่คือรางวัลค่ะ
อุ้ย
ไม่สำเร็จอีกแล้วสิเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยรอแร่มาเลยล่ะ
หามไปเลย
ไม่สำเร็จอีกแล้ว
ไม่สำเร็จอะไรเหรอ
วันดีคืนดีก็มีผู้กล้าที่จะคิดหาทางออกกันนะสิ
อ๋อ
แต่ว่ากลไกในมีระปิดนี่มันเล่นงานเอาซะเจ็บกันเป็นระนาวแบบนั้นแหละ
น่ากลัวจังเลยนะเรากลับกันดีกว่าเถอะ
ก็เขาบอกอยู่นี่ไงว่ากลับออกไปไม่ได้ไม่ได้
เออ
เอาละเราไปกันดีกว่า
ระวังตะลุงคนนั้นเอาไว้หน่อยก็ดีนะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวรับขี้นี่น่ะไม่น่าไว้ใจหรอกค่ะ
เร็วๆเข้าสิเร็วเข้า
นี่แปลกจังเลยเนาะ
แปลกอะไรล่ะ
ตามที่ฉันคำนวณได้ใจกลางมีรับปิดอันนี้มันต้องลงไปข้างล่างสี่สิบห้าองศานี่นา แต่เนี่ยมันลาดแค่สิบห้าองศาเองนะ
แม่พูดอะไรอย่างนั้นล่ะฉันนะเป็นผู้เชี่ยวชาญนำทางมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ก็แปลว่าหลงทางอยู่ในมิลาปิสที่ตั้งยี่สิบปีแล้วสิใช่ไหม
อ้าวอย่าพูดอย่างนั้นสิเอาหัวหน้าเชื่อฉันเถอะจากตรงนี้ไปนะจะเข้าเขตอันตรายแล้วต้องเพิ่มค่าจ้างอีกหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อ
แหมหน้าเลือดเป็นบ้าเลยลุงเนี่ย
มันแปลกจริงๆด้วยนะ เราอยู่ห่างจากใจกลางทางขวา สี่สิบห้า องศาน่ะ
อีกแล้วเหรอเนี่ยฉันชักจะโกรธขึ้นมาแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยทางนี้ล่ะ
เอางั้นก็ได้ถ้าคิดอยากจะสู้กับฉันแล้วก็ ระหว่างฉันกับแม่หนูคนนี้พวกเธอจะเชื่อใครอ้าว
ก็
อ้าว
พูดมา
ต้องเชื่อเธอคนนี้สิ
ก็ต้องเชื่อเธอคนนี้
อ้าวโอ้ย งั้นก็ตามใจเราได้เงินแล้วยังไงก็ช่างเหอะ
ให้นี่ลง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 ไปคนเดียวเดี๋ยวก็หลงหรอก เออ
ก็อ๋ออ๋อ
ตายตายนี่ไงหรือพลาสติกน่ะเหมือนหน้ากากที่ขายตามงานวัดเลยล่ะ
ก็มันเป็นตูตาคาเมนไม่ใช่ตูตันคาเมนนี่นะ ไม่ขำเลยเหรอไม่มีใครหัวเราะเลย
คือคนที่สร้างฉันมานี่นะเขาชอบอียิปต์นะ พอสร้างฉันแล้วก็ตั้งชื่อให้มันตลกตลกอย่างนี้ไงเพราะงั้น ฉันก็เลยเกลียดคำพูดตลกตลกที่สุดเลยจะบอกให้
เฮ้ยแต่ว่าท่านชอบนี่นะ
ว้ายตายแล้วหยุดยิงสักทีได้ไหมว้าย
เออว่าแต่ว่าตอนนี้พวกลาโมเนสน่ะอยู่ไหนอะฮะบอกได้ไหม
ก็อยู่ใกล้ๆห้องใจกลางนี่แหละ
ฮ่างั้นก็แย่แล้วสิ
<laughs> ทำไมพวกที่เข้ามาในมิลปิดนี่ถึงกลับออกไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
เออไม่รู้สิ
ไม่รู้อ่ะ
อืมงั้นก็ดูนี่สิ
เลี้ยวไปทางขวาสามสิบเมตร
โอ้โหสว่างจ้าชัยโย
โอ้แม่หนูนี่อัจฉริยะจริงๆเลยถ้างั้นช่วยบอกทางออกให้ทีสิขอร้องแล้วนะได้โปรดเถิด
แหมจะให้บอกทันทีเลยได้ยังไงกันล่ะคะ
เดี๋ยวไปหาหุ่นอัศวินผู้พิทักษ์กันก่อนดีกว่า สูงสูงสูง
ดูสิทางวงกตมันขยับได้ด้วยล่ะ
นี่ไม่ใช่เวลามาชื่นชมกับมันนะท่านพี่
เฮ้ย
เรามองไม่เห็นห้องแล้วเห็นไหมล่ะ
ตาลาย เฮ้ย
ทางซ้ายสิบเก้าเมตร
ทางซ้ายนะทางนี้
มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เงียหนีบหนีบ
ทางขวาสามสิบห้าเมตร
ขวาทางนี้เหรอไป
สามสิบห้าเมตรนะ
ตอนนี้ฉันงงสุดๆเลยนะเนี่ยจะไปทางไหนดีอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าละแจ๋วมากเลยน่าละ
เก่งเหมือนกันนี่พอตุตาคาเมนเนี่ย
ยังไม่หมดแค่นี้นะดูนี่ซะก่อนแล้วจะกลัวจนขาสั่นเลยล่ะ
ขาขาสั่นเหรอเหมือนจิ้งหรีดนะสิ
ขาสั่น เดี๋ยว
<laughs> จะดูถูกนะตัวเล็กแต่เสียงดังนะจะบอกให้อ่ะ ไม่ขำอีกแล้วเหรอ
ฉันเกลียด้คำพูดตลก
เอ ยนี่ไม่ขำเอ้ย
เกลียดมากๆเลยก็ฉันบอกไปแล้วไง
โอ้ย
เอาล่ะฉันจะกดปุ่มแล้วนะ ปึ๊บ อืม
เย้ย นะ ว้าย ดัน
ได้ได้ตอนนี้ฉันเจ็บสุดๆเลยจะบอกให้ไง
โอ้ยฉันไม่เอาด้วยแล้วแบบนี้
อ้าวลุง เป็นไร ลุงกระท้อทำใจดีๆไว้อย่าร้อง
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ช่วยไม่ได้เราจะแวะมารับทีหลังแล้วกันนะ
นี่ลามิเนสตอนนี้เราอยู่ในใกล้ๆกับห้องที่อยู่ใจกลางแล้วใช่หรือเปล่าล่ะ
เออจริงด้วยสิเราไม่ต้องไปงงตามทางวงกตก็ได้นี่นาเฮ้ยทำคิวตื่นเถอะนี่
เหงา
เรียกแปดพี่น้องตระกูลปังออกมา
อ้าว
นี่ หยอดไป
อ๋อ
แปดพี่น้องตระกูลปัง
ปัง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 แปงปังปังแปงแปงปังปังปังแปงปัง
เอาล่ะโกโก้ห้องใจกลางอยู่ไหนอะ
ทางขวาสิบห้าเมตรแล้วก็ทางซ้ายอีกยี่สิบเมตร
โอ้ยยืดเหลือเกินดีละแปดพี่น้องตระกูลป้องเจาะทางตามที่บอกเลย
ปังปังปัง
ต้องเจาะแบบยืดๆนะเจาะไวๆ
เดี๋ยวนะเนี่ย ปัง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  ปังหมดเลย
ยอดไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะนะ
ชัยโยเจอละ
เฮ้ยผมมาถึงแล้วเห็นหรือเปล่านี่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 
อะไรเนี่ย ทำไมฉันโอ้
โอ้ยทุบมาสิ
นั่นน่ะเหรอหุ่นอัศวินผู้พิทักษ์อ่ะ
ไปเลยสัตว์ประหลาด
ไม่เจ็บจังเลยทำอย่างนี้ได้ยังไงนะมาเถอะ
เฮ้ย สัตว์ประหลาดเหรอโอ้โหดูดิ เฮ้ยน่าเกลียดน่ากลัว
แล้วไม่ได้เรียกคิงส์คัชเชอร์ออกมาสิ
เออได้เลย ครับหยอดเหรียญก่อน ครับ King's Catcher หมี
อ่าออกมาแล้วเหรอ King Sketcher จะสัตว์ประหลาดเฮ้ยจัดการมันเลยสิ
เฮ้ยพ่นอะไรออกมา เฮ้ย ยี่ เอา วาย
รามูเนสใช้เซนบอมเลยเอาเลย
ดีละ พลังเกินพิกัด เซนบอม
ซินคอนมาแล้ว เจ้าตุตักคาเมนบังอาจเอาฉันมาขังไว้ในนี้หลายปีเลยนะ
แล้วยังไง
คราวนี้ฉันจะแก้แค้นให้บ้าละคอยดู
เอาละใช่
ชัยโย
เซคันนี่เองใช่แล้วสำเร็จแล้
สำเร็จแล้ว
ว
ชัยโยสำเร็จแล้วทีนี้ก็เหลืออีกแค่ห้าตัวเท่านั้นแหมดีใจจังเลยชัยโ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 ย ชัยโย
โถ่เฮ้ยอย่างนี้เราก็มีศัตรูเพิ่มขึ้นสินะนี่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 
เอ๋ มัวทำอะไรอยู่เล่า
นี่นี่นี่
เอาละ ทีนี้ก็รู้แพ้รู้ชนะกันแน่รวมร่าง
เฮ้ย
ใหญ่ก็เริ่มเลยเห็นไหม
นี่ ใหญ่ก็ไม่กลัว เฮ้ย เอ๊ะสัตว์สัตว์ประหลาดไปไหน ผมมันรวมร่างไงฮะอะไร เฮ้ย ฮ่าเยอะ โอ้โห เฮ้ยอะไรกันเนี่ยหายแวบๆ
มันรวมร่างกับห้องนี้แล้วจะโผล่ออกมาตรงไหนก็ได้หมดเลยนะสิ
เฮ้ยเจ็บใจนัก อืม ยอ เฮ้ยแล้วแบบนี้จะฮึดสู้ยังไงไหวเล่า
ช้าก่อนเจ้าสัตว์ประหลาดเล่นแบบนี้มันขี้โกงกันไปหน่อยเหรอ
เยอะ
ขอให้ชนะได้ก็พอแล้ว
ไอ้
หอยนะ
ก็
มันหายไปไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าสัตว์ประหลาด
เฮ้ยระวัง แย่ชะมัดเลยเฮ้ย
อยู่นี่
เดี๋ยว
นั่นแหละเอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยฮะ
หน่อยนะอย่างนั้นต้องเจอแบบนี้สิ สินครอนแปลงร่าง สินครอนแปลงร่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว
รามูเนสว่าทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่ไม่ใช่เวลามานั่งใจเย็นอยู่นะจ๊ะ
กำลังใช้หมองต่างหากแล้ว
รามูเนสหาจุดอ่อนของมันให้ได้ก่อนสิ
อืมอืมอืม โอ้จริงด้วยมันควบคุมสัตว์ประหลาดจากห้องบังคับนั่นนี่นะ โกโก้ บอกซิงคอนทีสิว่าห้องบังคับจะโผล่ตรงไหนอะ เจ้าสัตว์ประหลาดก็จะโผล่ที่นั่นแหละ
จ้า ขอคำนวณระบบห้องบังคับก่อนนะ ดีมากได้แล้วจ้ะกำแพงทางขวา
ทางขวาช่องที่ห้า
เอาได้เลยพวก นี่เหรอ
เพดานช่องที่สิบห้า
เพดานช่องที่สิบห้า
ช่องสิบห้า
ทางซ้ายช่องที่สี่สิบ
ซ้ายช่องที่สี่สิบ
ช่องที่สี่สิบแล้วได้เลยนี่นะ ยังไง
เฮ้ยมันร้ายกาจไม่เบาเลยนะเนี่ยเออ
ต้องเจอแบบนี้
ใช่ใช่ ชนะแล้ว
ตอนนี้เราไม่ได้ออกโรงเลยแฮะ
ฉันเกลียดคำพูดตลก เกลียดที่สุด
ลุงร้องไห้ไหม
สีตาแดงเชียว
ก็ฉันเก็บเงินทั้งหมดที่หาได้ไว้ในนั้นนะสิ
โอ้เงินน่ะเมื่อไหร่ก็หาได้จ้ะลุง
งก
ดูท้องฟ้ากับพระอาทิตย์แล้วก็สายลมนี่สิมันจะมีอะไรวิเศษไปกว่านี้อีกเหรอ
โธ่ก็เงินนะที่เงินเงินเงิน
งั้นก็เข้าไปข้างในอีกทีไปเข้าไปไหม
ไม่เอาหรอกไม่มีอะไรวิเศษไปกว่าท้องฟ้ากับพระอาทิตย์แล้วก็สายลมนี่แล้วล่ะ ฉันชอบอ่ะ
รายการลงโทษสำหรับวันนี้
อยากจะรู้อะไร
อะไรอีกล่ะ พอแล้วพอแล้วจักรจี้จักรจี้จักรจี้ พอแล้วพอแล้ว
หนอน
โอ้ย ท้องแข็งไปหมดแล้วอ่ะ
เหลือหุ่นอัศวินที่ต้องตามหาอีกแค่ห้าตัวตอนนี้เรารู้สึกตื่นเต้นสุดๆไปเลย
ตื่นเต้นสุดๆเลยจ้า
あらら、ゼンマイばっか回すの大変だ。次回エヌジーナイトラムネ&フォーティーゼンマイだらけのギアシティ。俺今猛烈に熱血してる。
私のパピプペポ欲しいっていうのならおしゃれなプレゼントすることね。パピプペポ。
胸の開いてるワンピース、丈は膝上にじゅっセンチ。あたしはこれしか着ない主義。ウォーウォーウォー、赤いパンプスイヤリング、プラチナの指輪も必要ね。バカね女はご機嫌とればいつかなびくと思ってるんでしょう。腰のあたりに手を出してきたらキック一発かましてあげるわ。